สอง jk สวัสดีค่ะ มาชมรถเก๋งมือสองด้วยกันนะคะ รถสภาพสวยๆค่ะ ใช้งานได้เลยนะคะ ทั้งสวยทั้งประหยัดค่ะ คันนี้เป็น Honda Jazz ปี สิบเอ็ด นะคะ เกียร์ออโต้ ราคา หนึ่งแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทค่ะ เชื้อเพลิงได้สองระบบเลย แก๊สก็ใช้ได้นะคะ เป็นแก๊ส แอล พี จี ค่ะ น้ำมันเบนซินก็ใช้ได้นะคะ ประหยัดทุกการเดินทาง เลือกเติมเลือกใช้กันได้ตามความสะดวก ภายในเป็นเบาะหนังค่ะ กว้างขวางนะคะ กระจกเป็นไฟฟ้าค่ะ เครื่องเกียร์ดี แอร์เย็นสีตามรูปเลยนะคะ หน้าเดิมหลังเดิมค่ะ รถไม่เคยชนหนัก ภาษีไม่ขาด เล่มเอกสารครบนะคะ พร้อมโอนค่ะ หนึ่งแสนสามหมื่นเก้าพัน บาท ดูรถได้ในอำเภอเมืองจังหวัดนครปฐมนะคะ สนใจโทรคุยหรือว่านัดหมายล่วงหน้าให้ติดต่อกับผู้ขายโดยตรงเท่านั้นนะคะ ตามเบอร์โทรศัพท์ใต้คลิป แอดไม่ใช่ผู้ขายค่ะ เพียงแนะนำให้ชมนะคะ สวัสดีค่ะ